สวัสดีค่ะ เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต patch ใหม่ของเกมเนาะ เพราะว่าวันที่ 15 กรกฎาคมนี้มันจะมีการอัปเดตมาใหม่แล้วนะ คิดว่าการอัปเดตครั้งนี้น่าจะมี spoil ออกมากันแล้วนะ บางคนอาจจะรู้แล้วนะว่ามีอัพอะไรกันบ้างนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่านะ ว่ารอบนี้เขามีอัพอะไรมาใหม่บ้างเนาะ หรือว่าจะแก้ไขอะไรกันบ้างนะ ในการอัปเดตครั้งนี้ที่สะดุดตาเราที่สุดคือระบบ skin บ้านนะคะ รอบนี้บ้านเรามี skin แล้วนะ ไม่ได้มีเป็นเหมือนเดิมนะ ที่จะเป็นเหมือนคุกกี้เหมือนบิสกิตธรรมดานะคะ รอบนี้เราจะมี skin บ้านทั้งหมด 6 แบบด้วยกันนะคะ แล้วก็ skin 2 ชั้น 3 แบบเนาะ แต่ก่อนที่เราจะใช้ระบบ skin นี้ได้นะ เราต้องมีปราสาทคุกกี้เลเวล 4 ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ทำ quest ให้เสร็จเรียบร้อยเนาะ ถึงจะปลดล็อกการใช้งาน skin นี้ได้นะคะ แต่เมื่อเราใช้ skin นี้แล้วอ่ะ เราซื้อแล้วอ่ะ เราสามารถใช้ได้กับบ้านคุกกี้จำนวนกี่หลังก็ได้นะ ไม่ใช่ว่าเราซื้อ1หลังแล้วหลังที่2เราก็ต้องซื้อใหม่ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ก็คือซื้อครั้งเดียวใช้ได้ไปได้เรื่อยๆเลยเนาะ แต่ว่ามันจะมีบาง skin เท่านั้นนะที่ว่าเราอาจจะต้องทำตามเงื่อนไขมันก่อน เราถึงจะปลดล็อก skin นี้ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างนะที่มีการอัปเดตเท่าที่เห็นตาม Official เนาะ มันก็จะมีโรงงานวิจัยโรงน้ำตาลเนาะในการอัปเดตครั้งนี้นะคะ ก็จะมีการเพิ่มการวิจัยแล้วก็ขยายศูนย์ของมโนน้ำตาลด้วยนะถึงเลเวล 6 นะคะ ข้อมูลนี้มันจะมีในของ Official ใน Facebook เนาะ แต่ว่ายังไม่มีในตามประกาศนะ เท่าที่ดูนะ ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเรื่องของการวิจัยน่าจะยังไม่มีการอัปเดตเข้ามาเนาะ แต่ว่าข้อมูลพวกนี้ก็สามารถเข้าไปดูในเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ไอ้ อัพเลเวลถึงเลเวล 6 เนี้ยเราสามารถ จะใช้งานได้ก็คือเราต้องมีปราสาทคุกกี้ถึงเลเวล 12 ขึ้นไปก่อนนะ ถ้าเราอัพถึงเลเวล 6 แล้วอ่ะของ ไอศูนย์วิจัยเนี่ย เราจะสามารถทำวิจัยได้ถึง 25 ชนิดนะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็นอาณาจักร 12 ชนิดเนาะ แล้วก็วิจัยคุกกี้ 13 ชนิดนะ การอัปเดตถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวละครใหม่นะ ที่เข้ามาใหม่คิดว่าใครหลายคนอาจจะพอรู้แล้วบ้างเนาะว่าเป็นตัวอะไรนะคะ ก็คือคุกกี้รสไลแลคนะ เป็นคุกกี้ระดับ epic ของสาย support นะคะ มี skill ที่ชื่อว่าคมจักรสีม่วงนะ ตามที่อัปเดตความสามารถมาแล้วอ่ะ คือ จะสามารถปากงจักรเรียกกงจักรไหมอ่ะ ปาจักรมาหลายๆอันเนาะใส่ศัตรู แล้วก็จะมีการโจมตีปกติของเพื่อนทั้งหมดนะ จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงขึ้นนะคะ ตามอัตราการเพิ่มขึ้นของความเร็วการโจมตีของแต่ละตัวเนาะ อัตราการเพิ่มขึ้นเนี่ยเราไม่มั่นใจว่าจะเป็นความเสียหายหรือเปล่าเนาะแต่ว่าถ้าได้มาแล้วเราจะเอามารีวิวให้ดูอีกทีนะคะ ส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะคะ เท่าที่เราดูแล้วนะมันจะมีพวกกิจกรรม mission เยลลี่เนื้อประจำวันนะคะ อาจจะเป็นเหมือนพวกกิจกรรมของเพียววลิลาที่แจกตั๋วสุ่มเฉพาะนะ อันนี้เราเดาว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้เดี๋ยวรอดูอีกทีละกันเนาะแล้วก็กิจกรรมเช็คชื่อรายเดือน แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นกิจกรรม arena season ใหม่นะคะ ซีซั่นนี้จะเป็นของนางฟ้าทะเลเกลือเนาะโดยพูดแล้วก็แค้นเนาะตัวนี้แบบสุดๆเลย ส่วนการปรับปรุงก็จะมีการแก้ไขพวกฟังก์ชันเนาะเท่าที่เห็นก็คือจะเป็นฟังก์ชันเนี้ยฟังก์ชัน on off ของ พื้นบ้านคุกกี้นะคะ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างการผลิตเนาะส่วนการใช้งานยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับปุ่ม on off ตัวนี้เนาะ ส่วนหลักๆการอัปเดตครั้งนี้ก็จะประมาณนี้เนาะส่วนอย่างอื่นที่มีการแก้ไขเราคิดว่าน่าจะเป็นพวกการแก้บั๊กต่างๆเนาะของตัวเกมแล้วก็แพ็คขายอันนี้เราขอข้ามไปละกันนะคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้ละกันนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ